แกงแกงกันดีครับ
จามจาม จามจามจาม
วันนี้ทำอะไรครับวันนี้ทำอะไรครับ ใส่บ้างครับไมเคิลครับฮะ
ตะไคร้กับพริกไทยครับ
หนูครับจามครับ
มันจะจามแล้วครับ
แบบนี้ครับ วันนี้ทำเมนูอะไรครับนะ
แกง ยอดมะขาม
แต่ว่ามีแต่แกงส้มเราจะเปลี่ยนแกงกับแกงส้มเป็นแกงกะทินะครับนะครับ
ยอดมะขามหมอน ยอดมะขามหมอน ผมใส่เครื่องแกงไปนิดนึงผสมเข้าไป
จากเมื่อวานไปถ่ายรถไฟมาครับที่บางน้ำเปรี้ยวครับ
เปรี้ยวจริงๆ
ไม่ไม่ได้แชร์ศูนย์นะครับไม่ได้แชร์ศูนย์นะครับ
แต่ว่า
ขอว่าไม่ได้แชร์
แล้วก็ได้เก็บมะขามมาด้วยนะทั้งยอดทั้งฝักมันนะครับ
เมื่อวานนะครับฝากทำมาเปรี้ยวครับ
นะครับ ส่วน ยอดมะขามเราก็จะแกงนะครับกำลังจะทำเครื่องแกงเครื่องแกงใต้นะครับ
เมื่อกี้ไปแล้วหันอยู่นี่ครับ
เครื่องแกงใต้เรียก
ไม่ได้ไปเก็บจากหน้าบ้านแล้วไปเก็บจากบ้านน้ำ ของจากเชิงเทราหนองจอกครับตามครับ
ผมกำลังตำอยู่นะครับ
หนึ่งยืมไม่เครื่องปั่นอยู่แล้วครับ เครื่องปั่นอยู่นี่ครับ เรายังไม่ได้ใช้นะครับใช้โคกกว่าสไตล์โบราณนะครับ
น้องกินนอนน้องมาดิ เก่งเมื่อกี้ไปไหนแล้วไปเอามา
พร้อมมาแล้ว นี่สักกี้ครับฮะ คือแกงนะครับแกงอะไรครับ
ตะไคร้หอมกระเทียมครับ
ถามว่าใส่เครื่องแกงอะไรไปครับ
เครื่องแกงกะทิ
ใช้เวลากับนานมากนะครับมันเริ่มเข้าแล้วครับ
ก็ละเอียดแล้วนะครับ
เริ่มเริ่มละเอียดแล้ว
อ่าคนถ่ายคลิปครับ
ชนโอ่งครับ แต่มาแต่หมาก็ต้องใส่ผ้ากันเปื้อนนะครับมันจะได้ไม่เปื้อน
เขาเรียกว่า ป้ากันเพื่อนก็ได้เอี้ยมก็ได้ครับเอี้ยมก็ได้ เอี้ยมผี
ใครโทรมาวะ อ๋อบ้านนู้นบ้านข้างข้างบ้าน แบบบ้านมีกดตกทำงานก็ต้องใส่หน่อยนะครับ แต่พ่อค้าแล้ว
กินทำให้อร่อยครับพี่น้องเออ
ไม่ได้ทำขายครับถ้าทำขายก็ไก่อบโอ่งครับแล้วก็หมูอบโอ่งครับ มีสามโอ่งแหละโอ่งหนึ่งเดียวที่สักแก้ว อันอันตรงนี้ไม่เกี่ยวข้องครับนี่มันหัวมันม่วงครับ นี่สตอจาก น้ำเปรี้ยว
ผมก็จะใส่กะปิกรองโคนครับ
ใส่ไก่กะปิว่าโคนก็ได้ครับราเมกองครับ
กะปิ แม่กรองอยู่อำเภอคลองโคนครับคลองโคนครับอย่างดีเนาะ ใส่
มีบอกวัตถุดิบด้วย มีสำหรับมี นะ
กุ้งครับ
มีกุ้งกับเกลืออะไรนี่ ตำครับตำครับตำครับ
คือตอนนี้ครับแต่ว่าผมก็ผมก็จะทำให้มัน
แต่ไม่กินแต่ไม่ตำไม่ครับ ตำไม่เอาตำไม่เอาไปตำไปตำไปตำ
ผมก็จะทำให้มันหอมนะครับตอนนี้ครับ มันจะหอมมาก อ่า
เหม็นโคยนะครับแต่น้ำตรงนั้นนะครับน้ำสีเหลืองๆที่เห็นอยู่ตรงนั้นมันคือน้ำกระเทียมดองครับแกงแบบใส่หมูอ่ะไม่หรือว่าไม่ใช่ไม่ใส่ครับ ฮะ
แกงหมูครับเรียบร้อยครับเครื่องแกงหมูเตรียมเรียบร้อยแล้ว
ใส่หมู หมูโลครึ่งหมูแพงมากครับต้องกินให้คุ้มค่าครับ
เนี่ย โลร้อยแปดสิบ
ครึ่งโลครับ
นิดเดียวครับหก
ร้อยแปดสิบ
ห้าสิบหกบาทครับ
แพงนะครับที่กรุงเทพอยู่กรุงเทพก็เป็นแบบนี้ครับ แต่ถ้าภาค ภาคเหนือภาคอื่นก็น่าจะสักห้าประมาณโลละโลละห้าบาท ไม่ถึงอ่ะน่าเกินกว่านี้เลย หั่นเนื้อหมูพอดีคำนะครับ อันนี้ก็เตรียมซักผ้านะครับ แก๊สมาครับก่อนให้ดูชิ้นหมูหน่อยครับให้ดูชิ้นหมูหน่อยครับ
ก็ประมาณนี้ เนี่ย
หมูเนื้อแดงนะครับ ใช้ส่วนไหนก็ได้ครับไม่แน่
แต่ถ้ามันยังสดอยู่มันก็จะเป็นสีชมพูอย่างเงี้ย แต่ถ้ามันไม่สดมันก็จะ
จากเขียว
สีเขียวๆแล้วครับ อันนั้นก็กินได้นะแต่กลิ่นมันก็จะไม่
อันนี้เราก็ใส่น้ำไปแล้วไม่ได้จุดแก๊สนะครับอย่าเพิ่งจุดนะครับ ไม่ได้เราใช้ตองโลกบัดลุงมีอีโต้หั่นนะครับแล้วก็ใส่ลงไปในน้ำตอนต่อไปแล้วก็ ขั้นตอนต่อไปเราไปดูนะครับ
จะเหลือไว้นี่ครับไว้ทำข้าวเอ่อมาม่าหมูสับให้กับเด็ก
โอเคเดี๋ยวเราเดี๋ยวขั้นขั้นเดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปไปดูกันเลยน้ำยำหมูสับนะครับ
มาม่าหมูสับนะครับ ไว้สับให้เด็กนี่กินนะ
เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปนะครับไปดูเลยปุ่งแกงปุ่งแกงป้าผม แกงแกงว่า ขอบัญชีเงินนะครับกดสงสัยว่าบัญชีเงินคืออะไรครับขอบัญชีกับเพื่อนครับ เสียแกล้งมาให้ไม่ให้ก้าวใจแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือขั้นตอนต่อไปครับก็คือใส่พริกแกงไปนะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปครับ เดี๋ยวเตรียมดูเลยนะครับมีใบกรูดด้วยครับ
ไม่ใช่ใบกรูดอย่างเดียวนะ
ใบกรูดบาดาตานะครับแล้วก็คนให้คนให้ละลายนะครับ ให้เข้ากันเลยครับเคยครับปิดแก๊สมันจะละลายง่ายนะครับ นี่เรา วันนี้เราใช้กะทิ เอ่อของเอ่ออร่อยดีครับกะทิที่เราใช้อยู่ประจำนะครับ ที่เราจะใช้อยู่ประจำก็น่าจะมันก็เป็นชาวเกาะนะครับจะใช้ มันชาวเกาะหมดนะมันก็ใช้ตาอร่อยดีครับคนใต้ครับแกงกินบ่อยก็ไม่ต้องไม่ต้องห่วงครับไม่ต้องห่วงรสชาตินะครับชิมไปทำไปครับเดี๋ยวอร่อยเองไม่มีสัดส่วนนี้แน่นอนนะ ลิ้นใครลิ้นมันนะครับขั้นตอนต่อไปก็จุดแก๊สนะครับ
นะครับโอเคแล้ว
โอ้ยนี่มาจุดผมไงเออ
ผมก็จะยกอันนี้ออกไปนะครับ
ครกครับ
ลบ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 ไปแล้ว
เอาไปล้างครับ
เขย่าก่อนนะครับ
กะทิอร่อยดีครับกะทิที่มันนะครับมันน่าจะมันอยู่แล้วครับกวดเตรียมนะอย่าเพิ่ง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 กวดประมาณสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรได้อีกขวดนึงก็ประมาณ ประมาณ เติมไปหนึ่งกล่องแล้วครับกะทิครับ
ผมจะเข้ามานะครับ
อันนี้คือ
จะจะหวักนะครับ
กระบวยครับกระบวยว่ากระฉวาก
จะจะหวักนะครับ
จวักหรือว่ากระบวย
จอจานวแหวนไม้ผันอากาศกอไก่
ไม่ต้องอธิบายมัน
อ่านว่าจะหวักนะครับอย่าให้เมียมาข้อหัวนะครับเพราะว่าข้อหัวแล้วมัน
เมียอยู่นู่นครับเมียอยู่นู่นครับตากผ้าครับ
เอาเมียข้อหัวแล้วมันจะไม่
อันนี้หรือว่าทับปีก็ได้ใครจะเรียกใครจะใช้ทับปีหรือว่าตะหลิวก็ได้ครับอันนี้ก็เราใช้กระบวยนะครับจนกว่าน้ำจะเดือด
แล้ว
เยี่ยมมะขามอ่อนครับของดีครับพระเอกครับ
มะขามอ่อนจริงนะครับไม่มีแก่นะครับดูครับอ่อนจริงๆนะครับนะครับ
กระมังครับ ลองชิมดูสิว่าเปรี้ยวไหม
นะครับ อืม
เปรี้ยว ไม่ได้ไปเก็บหน้าบ้านครับมะมะขามของบางน้ำเปรี้ยวครับมะขามของบางน้ำเปรี้ยวต้องเปรี้ยวแล้วครับว่าบางน้ำเปรี้ยวมะขามก็ต้องเปรี้ยวนะครับเห็นไหมบอกแล้วไม่ใช่ว่าเหมือนบางน้ำเปรี้ยวครับ ให้กินอะไรต้องพังครับให้กินเยอะครับเยอะอันนี้มันเยอะไปหน่อยนะครับแต่ว่าขอจามครับ
พอดีนะครับดีครับพอดีนะครับผม
เอ้ย เอ้ย
เฮ้ย
จามครับ หมายเลขเออน่าจะเป็น หมายเลขเอิมสี่หนึ่ง สี่หนึ่งสี่หกก็แหละ อันนี้สี่หนึ่งสี่สองสองหก
ขยำมันนะครับให้มัน
ขยำ
เราไม่ต้องล้างครับยอดมะขามอ่อนเนี่ยเราเราไม่ต้องล้างนะครับเพราะล้างเดี๋ยวน้ำมันเข้าไป ทีนี้ ตอนนี้ฝนตกนะครับมันก็จะสะอาดนะครับ
จับฝนออกไปนะครับ
แล้วสิ่งที่ผมขยำมันก้านแข็งๆนะครับ
เอานี่ออกการนะครับฝนตกกลางคืนนะครับเมียซักผ้าดูกันตอนต่อไปไปดูเลยสวยเค้กครับ ครับเอามังกรมานะครับน้ำเริ่มเดือดแล้วครับ ถ้าเสียงชัดก็กดหนึ่งให้ผมเลยนะครับกดไลค์ครับ
นี่ ประมาณนี้ครับเราเราก็ไม่ไม่ ไม่ให้มันเละมากเดี๋ยวมันสวยครับไอ้พวก
ครับนะครับนะครับ
ก้านมันออกไป
ครับ นี่คือขั้นตอนนะครับไม่ออกก็ได้ครับ
เราจะลำบากนะ
แต่ว่ากลมไม่กินหว่าไม่ชอบเพราะเราคนใต้ไม่ใช่ระโบทีครับ
ใช่ครับ นะครับเราเราเรายอดยอดอ่อนนะครับร้อนก้านผมพวกคนนี้จะไม่เละ
เพราะเราเยอะใช่ไหมเพราะบอกว่าเราคนใต้ไม่ใช่ระโบทีอะ แต่เย็นยี่สิบจ่ายร้อยสิบ้า
จากรอนที่ก็ตังไอ้ยินตัวเตี้ยอีกฝือมาบาท
อ่ะต่อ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 
เรากินต่างรอนนะครับ
ตอนขั้นตอนนี้ครับก็ใส่ใบมะขามไปหมดเลยครับ
แต่แล้วครับ ก็จะเริ่มหอมมาแล้ว
ไปไปใส่มาหนึ่งถุงครับ
หมดนะครับ ผมใส่หมดแล้ว
ไปทางหนองจอกครับ ครับ
ผมต้องการเอาไปได้เนี่ย
มาแล้ว งานปรุงรสเพิ่มเดี๋ยวชั่งก่อนเดี๋ยวชั่งเดี๋ยวชั่งกิโลก่อนชั่งกรัมก่อนอันนี้มันไม่มีเครื่องชั่งมีบอกกรัมนะครับ
ใช่
ไม่ต้องจางฮะ
เออเกลือจางเกลือ
ไม่ต้อง
จางก็ได้อ๋อมา
แล้วก็ใส่
ผมจะใส่ประมาณสัก
ประมาณ สิบกรัมพอมั้ง
สัก ครึ่งช้อนโต๊ะครึ่งครึ่งช้อนชาก็พอครับแค่นี้ครับ
ประมาณไม่ไม่ถึงกรัมมันประมาณสองกรัม
ประมาณ ประมาณ
สองสามกรัมเนี่ย
ศูนย์จุดห้ากรัม
ห้ากรัมเนาะ
ประมาณห้ากรัม
ใส่ไปเลยไม่อยากใส่จะต้องปรุงไปครับ
ผมใส่ไป เกลือเราก็ค่อยใส่ไปนะครับเราใส่ไปชิมไปนะครับแต่น้ำตาลทรายเนี่ยผมจะใส่ประมาณสัก
น้ำตาลทรายครับ หนึ่งช้อนชา
สักเท่าไหร่ครับอ๋อมันเห็นประมาณสัก
อันนี้มัน เอ็ม แอล ฟัง
สักสิบมิลลิลิตร แล้วกัน
สิบเอ็มแอล
ไม่ยอมแพ้เลยนะ สักสิบมิลลิลิตรก่อนนะครับ
สิบเอ็มแอล อีกช้อนชานะครับ
ผมต้องการรสชาติหวานหวานเค็มนะครับหวานหวานเค็ม
หวาน มันต้องเข้มข้นแบบนี้นะครับ
นะครับ
ดูครับเดี๋ยวมันจะเข้มข้นไหมครับ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนก่อนนะครับให้มันน้ำตาลมันละลายนะ มันจะเปรี้ยวหวานเค็มนะครับทีนี้มันจะ
กันนะครับ
ใช่ครับมันจะเปรี้ยวหวานเค็มนะแกงเทโพนะครับ
ครบรสนะครับเขาเรียกว่าแกง แกงเทโพครับ
ครับคล้ายๆกันแกงเทโพเนี่ย
แล้ววันหลังเราจะมาสอนทำแกงเทโพครับวันนี้เอาแกงกะทิก่อนนะครับที่ประมาณสิบโมงสามเนาะ
อันนี้ครับ ผมจะผมจะไม่ใส่มันลงไปเพราะมันเยอะเกินไป
กะทิ เดี๋ยวมันจะมันเกินไปนะครับมันเดี๋ยว
แล้วก็สีสวยแล้วนะครับตอนนี้นะเริ่มจะจะดีนะครับ
โอเค
แต่ผมว่าผมจะใส่เกลืออีกหน่อยเพราะชิมแล้วไม่ถึงเกลือครับ ผมจะใส่ประมาณ
ใครจะใส่น้ำปลาก็ได้ครับใส่แล้วแต่ครับ
ผมไม่ใส่น้ำปลานะครับมันจะไม่ไม่อร่อยนะครับ
มีกลิ่นคาวแล้วครับ
ผมจะใส่เกลือลงไปประมาณอีกสัก สิบ อะไรเนี่ย
ไม่ถึงสิบอะสองมิลลิลิตร
ห้า ใช่ครับประมาณนี้ครับ
ประมาณสองว่าสองกรัม
ผมจะใส่เกลือลงไปเลยครับเนี่ยประมาณนี้เลยนะ เพราะว่ากับมันเราต้องดูที่กะปิด้วยนะครับกะปิเรามันไม่เป็นกะปิเค็มนะครับ
นี่กะปิจืด
ใช่ครับมันเป็นกะปิจืดมันมันด้วยนะครับแล้วถ้าเป็นกะปิใต้แท้นะก็จะออกเค็มๆนะครับเราก็ใส่เกลือไม่เยอะนะครับ
แล้วเวลาใส่เกลือต้องดูกะปิครับ
ผมลองชิมแล้วรสชาติยังใช้ได้ครับ
ครับ ใครจะใส่น้ำตาลปี๊บหรืออะไรเพิ่มเนื้อแล้วแต่ครับลิ้นใครลิ้นมันนะครับใส่ได้ทุกอย่าง
ใช่ครับ เดี๋ยวรอแป๊บ
อยากใส่อะไรก็ใส่ได้เลยแล้วใครชอบแกงไตปลาก็ใส่ไตปลาไปครับ
ผมใส่เกลือไปเยอะแล้วนะครับแสดงว่ากะปิไม่เค็มเลยนะครับผมจะใส่อีกนิดหนึ่ง
แกงอะไรก็ใส่มา
มันไม่มีรสชาติที่อร่อยนะครับ
น้ำเดือดนะครับน้ำเดือดนะครับกะทิแตกมันครับ
ผมจะใส่ลงไปอีกนิดนึงครับพอครับพอ โขลกครับพี่น้องครับ
เอาลืมคนเอา คนนะครับเข้มข้นไหมครับดูก่อนนะครับ
แต่รสหวานผมจะเพิ่มลงไปอีกสองช้อนนะครับ
อืมข้น น้ำตาลเพิ่มไปสองช้อนชาครับ
ครับเพิ่มเพิ่มเป็นหน่อยนะ โอเค
แกงใต้ต้องข้นนะครับต้องเข้มข้นนะครับว่าเราคนใต้ไม่ใช่ระโบระโบครับ
รสชาติ
ใส่พริกไทยครับ
ผมจะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนิดหน่อยนะไม่เยอะ
น้ำตาลปี๊บ
นะครับสักประมาณประมาณสักแค่นี้เองนะเนี่ย
ใช้มีดเลยเหรอ
ผมก็จะใช้มีดนะครับ โมย
ครับ
เป็นแม่กดนะครับมีด
มีดอีโต้ครับ โต้ไม่มีตัวสะกดนะครับ
เป็นคำโดดนะครับตัวนี้
ทำโดดตดก็เป็นแม่กดครับ
นะครับ
ผมตดยี่สิบรอบในทั้งวันเนี้ย
ถ้าเสียงดังเสียงดังเสียงดังพูดก็เป็นแม่กดนะครับ
ประมาณสิบโมงอะ แล้วนี่ประมาณนี่ประมาณเวลาสิบโมงห้าครับประมาณนี้ ประมาณช่วงเช้าๆนะครับ
เอาแต่มันดำๆออกได้ไม่เยอะ
ไอ้ดำๆออกครับอะไรที่สกปรกเอาออกครับ
ไม่ได้สกปรกนะครับ รสชาติเริ่มดีแล้ว เดี๋ยวมันจะคืนความเค็มความเปรี้ยวตอน
อะไรนี่ไม่ออกครับเดี๋ยวมันจะคืน ความเค็มความเปรี้ยวครับ
มันจะคืนกลับมาตอนมันเย็นๆนะ
โอ้กินร้อนๆเลย ครับแบบใครจะใส่ใส่ใส่น้ำมะนาวหรือว่าอย่างอื่นก็ได้แล้วไม่เป็นไรครับใส่
เดี๋ยวผมผมว่า
ลิ้นเคยลิ้นมันนะครับ
ผมว่ามันก็ไม่ใช่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่
เค็ม ถ้าเปรี้ยวมีน้ำมะนาวอยู่นะเอาไหม
ผมว่าจะเพิ่มมะนาวลงไปนิดนึง
ฮะ น้ำมะนาวมีอยู่นะน้ำน้ำมะนาวแล้วจานรวมรสนะครับ โอ้โหหนักเหมือนกันนะเนี่ย